ครับช่วงสภาชวนชิมวันนี้สภาชาวบ้านสัญจรเราก็พาท่านมาอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับที่ผมนั่งอยู่นี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านหนองบัว และที่นี่ก็คือร้านครัวแกงเผ็ดนะครับ อาหารที่นี่ขึ้นชื่อมากครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ พี่สาว
ค่ะ
คุณชิดชนกนะครับสวัสดีครับพี่สาวครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะขอถามก่อนว่าความเป็นมาของร้านนี้นะฮะเรามีมานานยังครับ
อ๋อ เราเปิดมาปีนี้เป็นปีที่สิบแล้วค่ะ
สิบปีแล้ว
สิบปี
ก็เชื่อได้ว่าการันตีความอร่อยได้แน่นอนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาไม่ยากด้วย
ค่ะ
ถ้ามาระยองเนี่ยส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะมาที่นี่ แล้วค่อยไปที่พัก
ค่ะ ส่วนมากจะ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
ถ้ามาเที่ยวระยองจะมาทานอาหารมื้อกลางวันที่นี่ แล้วก็ไปที่พัก
คือครัวแกงเผ็ดนี่ขาดเสียไม่ได้ถ้าใครมาระยองใช่ไหมครับ แล้วเจ้าของร้านล่ะครับ
เจ้าของร้านวันนี้เขาติดธุระ
ติดธุระนะครับเจ้าของร้านไม่ได้มาเจ้าของร้านชื่ออะไรครับ
<chuckles> ดวงพรค่ะ
คุณดวงพร
ดวงพรอาจรักษา
คุณดวงพรอาจรักษานะครับเป็นเจ้าของร้านนี้
ค่ะ
ฮะส่วนพี่สาวก็เป็น
เป็นผู้จัดการคอยดูแล
ผู้จัดการคอยดูแล take care แขกนะครับส่วนใหญ่ที่เมนูเอ่อแนะนำซึ่งลูกค้ามาแล้วจะต้องสั่งเนี่ย
ค่ะ
ที่นี่จะเป็นอะไรครับ
จะเป็น ตอนแรกเป็นสลัด สลัดกุ้งกรอบ พวกแล้วก็แกงป่านะคะ
อืม
แกงป่า
แกงป่าสลัดกุ้งกรอบ
ค่ะ
ครับ
ที่ ที่เราขายดี
ที่ขึ้นชื่อนะครับ
ค่ะ
และผมได้ข่าวมาด้วยว่าตอนนี้เนี่ยมีเมนูใหม่ขึ้นมา
เมนูใหม่ของเราตอนนี้ก็มี ปลาฟู ปลาฟูคั่วกลิ้ง
ปลาฟูคั่วกลิ้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ปลาฟูคั่วกลิ้ง
แล้วก็ส้มตำหลอด
ส้มตำหลอด
ใช่ไหมครับที่กำลังฮิตอยู่
ค่ะ ค่ะ
ส้มตำหลอดนี่ของร้านนี้ทำแปลกกว่าที่อื่นนะครับเพราะว่าเราจะมีหมู
ค่ะมีหมูกรอบ
มีหมูกรอบมาแซมอยู่ด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านที่ไม่บริโภคหมู
ค่ะก็จะ
ก็จะเปลี่ยนเป็นข้อไก่
เป็นเอ็นไก่ทอด
เป็นเอ็นไก่ทอด
ค่ะ
อืมครับรสชาติจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราก็ต้องชิมกันแล้วครับว่าที่นี่จะอร่อยมากน้อยแค่ไหนและตอนนี้นะครับเมนูที่อยู่ใน โต๊ะตอนนี้ก็จะมีเยอะมาก เมนูขึ้นชื่อนี่ก็จะเป็นแกงป่าใช่ไหมครับ
ค่ะแกงป่า
อันนี้คือปลาทั้งตัว
อันนี้เป็นปลาทั้งตัวค่ะเป็นกระพงครัวแกงเผ็ด
ครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นแกงป่า
แกงป่าเนื้อปลาเก๋ากุ้งสับ
เนื้อปลาเก๋ากุ้งสับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่ขึ้นชื่ออยู่
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาตรงนี้ก็คือส้มตำหลอด
ส้มตำหลอด
อ่าส้มตำหลอดซึ่งมีหมูมาเป็นเครื่องเคียง
ค่ะ
ครับและนี่ก็คือสลัด
สลัดกุ้งกรอบ
สลัดกุ้งกรอบอันนี้เป็นเมนูขึ้นชื่อของที่นี่ด้วย
ค่ะขึ้นชื่อขายดีมาก
ส่วนเมนูแนะนำ เมนูใหม่
ค่ะ
ของร้านก็จะเป็นปลาฟู
ปลาฟู
คั่วกลิ้ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีแพกึ้นทอด
ไข่กุ้ง
ก็เรียกได้ว่าที่นี่มีทั้งอาหารไทยจีนฝรั่งแล้วก็อีสาน
อีสานค่ะ
คือรวมอยู่ที่นี่ที่เดียวนะครับ เอ่อที่หนองบัวเนี่ย เจ้าเราเนี่ยเป็นเจ้าแรกๆหรือเปล่าครับ
รู้สึกจะเป็น ร้านเดียวมั้งคะในในใน
ในนี้นะ
ละแวกนี้ไม่มีร้านอาหารประมาณนี้ ค่ะ
อ๋อครับ เนื้อที่ก็ สักประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยเนื้อที่กว้างมาก
ประมาณ บริเวณร้านนี่ประมาณห้าไร่ค่ะ
โอ้โหเฉพาะบริเวณร้านนะครับห้าไร่ลองคิดดูก็แล้วกันนะครับแล้วก็ทุกแห่งนี่จะมีต้นไม้หมดเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างต้น หูกระจง
หมูกระจง
หูกระจงต้นนี้ก็อย่างน้อยก็ต้องสิบปี
สิบปี
ใช่ไหมครับเพราะเป็นต้นที่ใหญ่มากแล้วก็แผ่กิ่งก้านสาขามีความร่มเย็นมากเลยครับเป็นร้านอาหารที่มีบรรยากาศน่านั่งร่มรื่นเย็นสบายแล้วก็ที่สำคัญคืออาหารอร่อย
ค่ะ
นะฮะที่นี่มีพนักงานเสิร์ฟอยู่ทั้งหมด กี่คนครับเนี่ย
ประมาณยี่สิบคน
ยี่สิบคน
ค่ะ
โอ้แล้วมีโต๊ะกี่โต๊ะครับ
โต๊ะของเรามี ถ้าเป็นด้านนอกนี่ก็จะประมาณสัก ห้าสิบหกสิบโต๊ะถ้าไม่รวมห้องแอร์
นี่ยังไม่รวมห้องคาราโอเกะ
ค่ะ ในห้องคาราโอเกะก็ประมาณ สี่สิบโต๊ะ
เฉพาะข้างนอกนี้ห้าสิบโต๊ะแล้ว
ค่ะ
อย่างนี้เราก็รองรับลูกค้าได้ประมาณ สามสี่ร้อย คนนี้ได้สบายเลย
ค่ะค่ะในในคราวเดียวกันได้สามสี่ร้อย
อืม แล้วมีคนมาจัดงานแต่งงาน
โอ้โหเราจะมี
จัดงานวันเกิด
ค่ะ มีประจำ
มีประจำเลยนะฮะอืมแล้วอย่างทัวร์ฮะมีทัวร์ลงบ้างไหม
ค่ะ อ๋อทัวร์นี่จะมีทัวร์ ก็เดือนหนึ่งจะมีประมาณสองสามทัวร์เพราะว่าเราไม่ได้ คือเราไม่ได้มีการเซลล์มี
เราไม่ได้มี connection อะไรกับทัวร์เขา
ค่ะค่ะค่ะ
นะฮะเพียงแต่ว่าของเรานี่ขึ้นชื่อคนที่รู้จักก็แนะนำต่อๆกันไป
ส่วนมาก ค่ะ ค่ะแนะนำต่อกันไปแล้วบางทีถ้าทัวร์มาประมาณตอนนี้ก็จะดูใน Facebook เพราะตอนนี้เรามี Facebook
เอามี Facebook ด้วย
ค่ะมี Facebook ของครัวแกงเผ็ด
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ
ก็เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook แล้วก็ slash ครัวแกงเผ็ด
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ แฟนๆโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เข้าไปดูใน Facebook ได้นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ย Variety News Channel เราเนี่ย ก็ จะทำการชิมในช่วงสภาชวนชิมนะครับ ผมกำลังเลือกอยู่ว่าผมจะชิมอะไรก่อน เอาเป็นว่าเมนูแนะนำใหม่เนี่ยผมจะไม่ชิม
ค่ะ
แต่ผมจะชิมเมนูซึ่งมีมาก่อนแล้ว แล้วที่พี่สาวบอกว่าขึ้นชื่อมาก ก็คือ
แกงป่าแล้วก็ สลัดกุ้งกรอบนะคะที่ว่า
อ่ะโอเคถ้างั้น
<laughs>
เราเริ่มต้นด้วยแกงป่าแล้วกัน จะเอาเป็นตัวดีหรือจะเอาเป็น ปลาเก๋า
นี่เนื้อปลาเก๋า
เป็นเนื้อปลาเก๋ากับกุ้งสับ
ค่ะ
รวมกันนะครับ
ค่ะ
นี่คือเนื้อปลาเก๋ากับกุ้งสับนะครับ ดูสิครับ จะมีความเข้มข้นของแกงนะฮะ อ่ะ ผมจะลองน้ำก่อนแล้วกัน
<laughs> ของเราจะรสจัดหน่อย
อืม
<laughs> แกงป่า
มากครับ มาก
<laughs>
คือกินเข้าไปแล้วอยากขอข้าวเลย มากเลย อ่ะ มาดูเป็นตัวกันดีกว่าครับ นี่ใส่ปลาหมึกด้วย
ค่ะมีพวกอาของทะเลมีกุ้ง
มีปลาหมึกมีกุ้งมีของทะเลหมดเลยนะครับ
ค่ะมีกุ้งมีหอย
นี่จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เอ่อ แกงป่าโป๊แตกก็ได้นะเนี่ยผมว่า รสชาติไม่ได้ต่างกันเลยครับ อร่อยมากครับ อร่อยจริงๆ ขอให้คำเถอะครับ อันเนี้ย อันนี้คือปลาเก๋านะฮะ
ปลาเก๋า อืม
เยี่ยมครับ อร่อยมาก นี่มีมาตั้งแต่แบบร้านเปิดเลย
ค่ะตอนแรกๆเราจะ เมนเมนูของเราเนี่ยจะเป็นแกงป่าปลาเห็ดโคนที่ขายดีแต่มาช่วงนี้ปลาเห็ดโคนขาดประมาณสี่ห้าเดือนเลย
อืม หายากใช่ไหมฮะตอนนี้หายากอืม
หายาก หาไม่ได้เลยจะมีแค่ประมาณกิโลหนึ่งสองกิโลซึ่งเรามาขายไม่ได้มัน
ครับ มันก็คงไม่ได้
มันน้อยมาก
มันไม่ใช่อร่อยเฉพาะเนื้อปลาผมว่านะ อร่อยที่ส่วนผสมมากกว่านะฮะ
ค่ะแกะ ค่ะ
ส่วนผสมของแกงป่า
อ่าเพราะว่า น้ำพริกเราทำเอง
เครื่องแกงป่าที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่เราจะตำเองหมดเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะเราทำเองเราปรุงเองทั้งหมด
อืม อันนี้จะเป็นเคล็ดลับพิเศษของเราเลยของร้านนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อ่ะ เรามาดูกุ้งกรอบกันดีกว่าครับ นี่คือกุ้งกรอบจะมีส่วนผสมของอะไรบ้างเนี่ย มีกุ้งทอดกรอบนะฮะ
กุ้ง
และนี่จะมีเอ่อมะเขือเทศ
ค่ะมี ผลไม้ในนั้นมีแคนตาลูป
ผลไม้นะครับในนี้จะมีแคนตาลูป
มีมะละกอ
มีมะละกอ
แล้วก็แอปเปิลค่ะ
อืม น้ำสลัดล่ะครับ น้ำสลัดนี่คือเราทำเองด้วย
อ๋อน้ำ เราทำเองค่ะ
อืม ดูซิว่ามีความเข้มข้นขนาดไหน นี่กุ้งที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นกุ้งอะไรครับ
กุ้งแชบ๊วย
อืมพี่น้ำท่าอร่อยมาก อร่อยจริงๆครับ อืม เหมือนเรากินอยู่ในภัตตาคารหรูๆเลย
สลัดเราขายดีส่วนมากแทบทุกโต๊ะเลย
อืม อร่อยมากครับ อร่อย คือแทบทุกโต๊ะที่มาเที่ยวที่นี่
ค่ะ
มากินที่นี่จะต้องสั่งว่างั้นเถอะ
ค่ะ
อืม อร่อยมากครับ แล้วอย่างนี้เนี่ย จานเท่าไหร่ครับเนี่ย จานเนี้ย
สลัดกุ้งกรอบนี่จานละสี่ร้อยสี่สิบ
จานเนี้ยนะฮะ
ค่ะร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบาท
ค่ะ
มีกำไรไหมฮะเนี่ย
<laughs> ก็ <laughs> กำไรพอ นิดหน่อยเราส่วนมากเราจะเอาแบบว่าลูกค้าประจำกำไรไม่มากแต่อยู่ได้นานๆอะไรประมาณนั้น
อืม ครับ นี่ลองคิดดูนะครับเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวผมจะ เนี่ย กุ้งกรอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว
หกตัวค่ะ
เฉพาะกุ้งอะหกตัวแล้วนะครับ เนี่ย หกตัวนี่ร้อยสี่สิบ แล้วยังมีผลไม้อีก
ค่ะมีผลไม้แล้วก็มีน้ำสลัดให้ด้วย
นะครับ และน้ำสลัดอีก ลองคิดดูก็แล้วกันนะครับ แค่จานละร้อยสี่สิบเอง แล้วอย่างแกงป่าล่ะครับ
แกงป่าอันนี้ที่ละร้อยสี่สิบเหมือนกัน
เป็นถ้วยเนี่ยนะฮะ
ค่ะถ้วย
อืม แต่ถ้าเป็น
อันนี้
หม้อไฟ
อันหม้อไฟอันนี้สามร้อยสี่สิบ
อันนี้จะเป็นสามร้อยกว่าเพราะว่าใช้ปลาทั้งตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะเป็นแล้วเป็นเราปลาของเราเป็นปลากระพงเป็นนะคะเราไม่ได้
กระพงสดเลยว่างั้น
ค่ะรวม
อืม เอาละครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเมนูแนะนำก็คือส้มตำหลอด
ส้มตำ
ส้มตำหลอดนี้คือต้องจิ้มกับซีฟู้ด
ค่ะมันจะมีน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่มันเป็นน้ำจิ้มรสชาติประมาณส้มตำอะค่ะ
เอ๊ะ เนี่ยเหรอฮะ
ค่ะ
เหมือนน้ำส้มตำเหรอครับ
ค่ะรสชาติเหมือนส้มตำ
เหมือนน้ำยำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะต้องต้องตักอันนี้แล้วก็เอาน้ำ
อืม อืมอืม
ยำมาหยอด
ผมกินแล้วผมมีความรู้สึกเหมือน เหมือนน้ำยำที่มีรสชาติแบบกินเข้าไปแล้วมันจะมีถั่วอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าค่ะใส่ถั่วด้วยแล้วก็กุ้งทอด
อืม ถั่วนี่คือเราคั่วเอง
ค่ะถั่วเราคั่วเองที่ใช้ในร้านเราคั่วเอง
พอแตะลิ้นนี่คือถั่วนี่จะขึ้นจมูกเลยนะฮะ ก็เป็นรสชาติที่ ผมไม่รู้จะพูดไง พูดได้คำเดียวว่า เยี่ยม อร่อยมาก อือหือ
ค่ะ <laughs>
อร่อยทุกอย่างครับ พี่สาวเป็นผู้จัดการอยู่ร้านนี้นานเลย
อ๋อก็ตั้งแต่เปิดร้านค่ะเพราะว่าเจ้าของร้านเป็นน้องสาว <laughs>
พูดง่ายๆว่าต้องอยู่
<chuckles>
อืมแล้วเป็นคนระยองเลยป่ะ
คนระยองค่ะคนที่นี่เลยค่ะบ้านเกิดอยู่นี่เลย
อืมอ่ะงั้นผมให้พี่สาว โปรโมทร้านเลยครับ ว่าเดินทางมายังไงอะไรยังไง
อ๋อร้านของเรานี่จะอยู่ห่างจาก ถนนสายสามสิบหกประมาณห้าร้อยเมตรนะคะถ้ามาระยองนี่ ผ่านบิ๊กซีขึ้นมาพอขึ้นสะพานสูงก็ ชิดซ้ายจะเห็นป้ายครัวแกงเจ็ดเลยค่ะเลี้ยวซ้ายเข้ามาห้าร้อยเมตรก็จะเจอร้านของเรานะคะ
อืม แล้วมีเบอร์โทรศัพท์นะฮะ
เบอร์โทรศัพท์ของร้านเอ่อศูนย์สามแปด แปดเจ็ดสาม สี่สองสอง
ครับ
โทรสำรองจองโต๊ะได้ค่ะ
อืมเอาละครับ วันนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นทุกอย่างสมบูรณ์แบบหมดนะครับอาหารก็อร่อย พี่สาวก็ใจดีนะครับมาถามหาผู้จัดการได้เลยก็คือพี่สาวนี่เอง
ค่ะ
นะครับ
อยู่ทุกวัน
อยู่ทุกวันเลย
ค่ะ
อืม ทางมาก็สะดวก อาหารก็อร่อยนะครับบรรยากาศก็ร่มรื่น วันนี้สภาชวนชิมก็ต้องขอขอบคุณพี่สาวมากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับและเมนูต่างๆนี้อร่อยมากจริงๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้นอกจากที่เราจะ เอ่อ เมนูแนะนำทั้งหมด ที่พี่สาวแนะนำมา
ค่ะ
เราขอยืนยันการันตี ในช่วงสภาชวนชิมนะครับว่าอาหารที่นี่ที่แนะนำอร่อยจริงๆครับ และวันนี้ผมก็มีของเล็กน้อยนะฮะอันนี้เป็นกระเป๋าอเนกประสงค์ของ The Cruise ภาพยนตร์ที่จะเข้าฉาย ในวันที่สี่เมษายน
ค่ะ
ที่จะถึงนี้นะครับ อันนี้ก็คือมอบให้กับพี่สาวไว้
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ The Cruise
<chuckles>
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่ะกินกันต่อดีกว่า